สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม Vestria Chronicles ครับสำหรับตัวเกมเนี่ยครับผมวันนี้ผมจะพาพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำการไกด์นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็เล่นมาแล้วนะ ซึ่งทีมของเราครับ เราจะทำไงให้ถึง หก ดาวนั่นเองนะครับ วิธีการทำให้ถึง หก ดาวเนี่ยไม่ยากนะครับผม วิธีการทำเนี่ยง่ายๆเลยครับ เราเนี่ยจะต้องจำเป็นนะครับเร่งเลเวลขึ้นมาครับให้ถึงเลเวล ยี่สิบ ครับพอเราถึงเลเวล ยี่สิบ เนี่ยเราจะได้ของเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะมาทำตัวละครของเราครับ เราจะได้ หก ดาวเนี่ยกันแทบทุกตัวเลยนะครับ และวิธีการนะครับต่างๆเนี่ยวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะต้องเตรียมที่เราจะต้องหานะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเล่นนะครับสายอาชีพเนี่ยที่แบ่งคลาสเนี่ยเป็นคลาสเดียวอยู่ สอง ตัวละครอย่างเช่นของผมนะครับ ซึ่งสายเวทเนี่ยมีอยู่ สอง ตัว เราเนี่ยจะต้องหานะครับในส่วนของ Essence เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเลยนะครับผมเราขึ้นมาถึงเลเวล ยี่สิบ เนี่ยเราอาจจะไม่ครบ หก ดาวก็ได้ และวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับและการทำตัวละครนะครับอย่างไรนะครับให้ ซี พี ของเราเนี่ย ห้าหมื่น up ขึ้นเลยนะครับผมตั้งแต่เราเนี่ยถึงเลเวล ยี่สิบ กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่ถึง ห้าหมื่น up เนี่ยเดี๋ยวจะไกด์ในคลิปนี้คลิปเดียวครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ แปด บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ แปด บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผมเอาละครับเริ่มแรกกันเลยนะครับผมพอเราทำนะครับเราเนี่ยจะต้องหาในส่วนของการหา Essence นะครับค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าในการทำเนี่ยหกดาวนะครับเราเนี่ยจะต้องเตรียมในส่วนของ Essence ขนาดใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้นะขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เยอะมากนะครับแล้วขนาดเล็กเนี่ยที่เราฟาร์มได้นะครับใน chapter ต่างๆเนี่ยซึ่งเกมนะครับณปัจจุบันเนี่ยถึงแค่ chapter ที่ เก้า นะครับแล้วเราเนี่ยต้องมาไต่แบบ normal นะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็น easy ใช่ไหมอ่ะมันง่ายนะครับแต่ตอนเป็น normal เนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับตรงนี้นะ normal เนี่ยเราต้องตามหาของด้วยครับเพื่อที่จะเอาของม่วงต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อที่จะเอามาใส่ให้กับตัวละครของเราเพื่อที่จะทำตัวอ่ อุปกรณ์ของมันเนี่ยให้มันยาวมากขึ้นนะครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์ม่วงนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ม่วงอุปกรณ์ทองอุปกรณ์แดงนะครับแล้วแต่นะตรงนี้เราจะไต่ไปเรื่อยแต่อันดับแรกเนี่ยอุปกรณ์ม่วงเราต้องมีก่อนนะครับให้กับตัวละครของเราและอุปกรณ์ทองเนี่ยมันจะได้นะครับตรงนี้นะ ซึ่งอุปกรณ์ทองเนี่ยมันจะได้จากกล่องนะครับผมพวกนี้เนี่ยมันจะได้จากจากกล่องนะครับกล่องเลเวลยี่สิบเนี่ยมันจะได้เยอะมากนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยเราต้องใส่ของม่วงให้ครบตัวก่อนนะครับเห็นไหมครับบางตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ครบนะแต่ตัวหลักๆของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มครบนะครับผมเราต้องหาพวกนี้เนี่ยมาทำตัวละครนะครับและไต่ทำให้ ซี พี ของเราเนี่ยมันเยอะมากขึ้นนั่นเองครับแล้วอย่างที่บอกครับหนึ่งวันเนี่ยเรานะครับผมอย่าลืมนะต้องลงท้าทายด้วยครับซึ่งท้าทายหลักๆสำคัญก็คือ Accent นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเอ้ยเราเนี่ยอยากจะทำหกดาวตัวไหนก่อนนะครับเราก็เลือกเอาเลยครับแต่ละวันนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกอยู่แล้วไม่ใช่แบบว่าวันนี้วันจันทร์จะลงได้เฉพาะวันจันทร์นะครับไม่ใช่นะครับมันสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะลงวันไหนนะครับผมเลือกได้เลยอ่ะสมมุติว่าวันนี้ผมอยากได้สีเขียวนะครับผมก็เลือกลงสีเขียวเลยประมาณนี้นะครับอันนี้คือคือการลง Accent นั่นเองอันนี้หลักๆเลยนะลง dungeon นะครับที่เราจะต้องหา สองนะครับก็คือการตีบอส ซึ่งการตีบอส raid นะครับผมก็มันจะได้กล่องนะครับให้เราเนี่ยตีแบบระดับยากเลยนะครับซึ่งมันคุ้มค่ากว่านะครับกล่องที่เราได้เนี่ยมันเป็นของอ่าอุปกรณ์ลุ้นประดับนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ให้กับตัวละครนะครับอันแรกเนี่ยการผจญภัยนะครับเราต้องเปลี่ยนเป็น normal ด้วยนะถ้าเราไต่ chapter ที่ เก้า แบบ easy ยังผ่านมาได้นะครับเพื่อที่ตามหาของม่วงนะดาวต่อไปนะครับซึ่งผม หก ดาวหมดแล้วใช่ไหมผมเนี่ยอยากจะทำสีส้มนะครับเราเนี่ยจะต้องไปหาด่านสีส้มนะครับเราเนี่ยสามารถกวาดล้างได้เลยไม่ต้องจำเป็นต้องไปลงเล่นนะครับเพื่อให้เสียเวลานะกวาดล้างแบบนี้เลยเดี๋ยวมันก็จะเห็นเองนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะให้เองแต่มันไม่ใช่แบบว่าจะให้ทุกทุกรอบนะครับมันจะทำการสุ่มนะ อ่ะรางวัลข้างล่างมันจะทำการสุ่มเห็นไหมครับ chapter ที่สองเนี่ยมันได้ทีละห้า chapter ที่สามมันได้ทีละหกนะครับก็แนะนำว่าให้เราไต่ไป chapter สูงๆนะครับค่อยมากดล้างก็ได้นะครับอ่าแล้วก็มาทำการอัพดาวอันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการหาคือให้เราที่เข้าที่ shop ก็ได้นะครับอ่ะร้านค้า shop ก็ได้ให้เราติ๊ก Arena Shop แบบนี้นะครับซึ่ง shop เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับผมให้เราเข้าที่ร้านค้าก็ได้นะ เรามาไล่ดูนะครับของสำคัญที่เราจะต้องแลกให้ได้นะครับผมอันดับแรกเนี่ย คือถ้าเป็นคัมภีร์ อี พี เนี่ยเราได้จากการไต่อยู่แล้วนะครับผมไม่แนะนำว่าให้แลกนะเพราะว่าเราได้กันอยู่แล้วนะครับให้เอาที่ของสำคัญนะครับซึ่งของสำคัญเนี่ยเนี่ยผมแนะนำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Advent นะครับผมตรงนี้นะเป็นเหรียญ Advent นะครับ Hero Coin เนี่ยซึ่งเราสามารถนำมาแลกตรงนี้ได้เห็นไหมครับเป็นขนาดใหญ่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย แต่มันโอ้โหเยอะนะครับผมขนาดอันเล็กเนี่ยสามอันนะครับก็สองร้อยเองผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมเพราะว่าเหรียญพวกนี้มันค่อนข้างหายากตรงนี้นะอ่ะผมอย่างเช่นอุปกรณ์ม่วงนะสักสองกล่องนะครับผมนี่นะอ่าเห็นไหม สิ่งที่ได้นะครับ คุ้มไหมมันคือของที่เอาไว้ใช้ up level นะครับผมนี่คุ้มคุ้มจะจัดเลยนะครับผมเห็นไหม กล่องนี้แหละที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้เราซื้อเลยนะครับ สามารถซื้อได้สองกล่องต่อวันนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญ เราก็เอาไป up level อุปกรณ์ของเรานะครับ ให้มันเก่งมากขึ้นนั่นเองครับผม ตรง Arena Shop เนี่ย Arena Shop นะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ซึ่งเราจะได้เหรียญ Arena เยอะนะครับ ถ้าเราลง Arena ทุกวันนะ อย่าลืมนะครับ เนี่ยกล่องนี้นะครับ เป็น หก ดาว อ่า กล่องอาวุธ หก ดาวครับ พี วี พี ซะด้วยนะครับผม สามพันสองร้อย ถ้าเราเก็บนะครับ ถ้าเราเก็บไหวนะ อ่า เราก็จะได้ของดี แต่ถ้าเราเก็บไม่ไหวอ่ะ ให้ซื้อตรงนี้ครับผมนี่สองร้อยนะครับ สองร้อย ได้ตั้ง สี่สิบเลยนะ stamina นะครับ ถ้าใครแบบว่าเล่นแบบจริงจังอ่ะ ให้เอามาแลก stamina นะครับ เพื่อที่จะไปไต่ด่านนะครับ ไต่ด่านต่อไปแล้วก็ไปเอาของนะครับ ไปเอา essence มาพัฒนาดาวก็ได้นะครับผม ก็จะมี สอง ทางเลือกนะ ว่าอะไรที่คุ้มที่สุดนะครับ นี่แหละสองอย่างนะครับที่คุ้มที่สุดนะ ต่อมาก็คือ friend shop นะครับ อันนี้เนี่ย เหรียญนี้เนี่ยก็คือเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนแบบทักทายเพื่อนต่อวันนะ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครมีเยอะนะครับ ใครมีเยอะนะ ผมไม่ค่อยมีเห็นไหมผมไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยได้แบบว่าทำการ add เพื่อนเท่าไหร่นะครับ เกมมันไม่ได้แบบ ต้องลงเป็นตี้อ่ะนะครับ มันก็เลยไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ guild shop guild shop เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ เราต้องเอ่อกิลนะครับ การขายเห็นไหมครับ มันการขายจบแล้ว อันนี้เนี่ยต้องสำหรับคนที่มีกิลนะครับ คนที่มีกิลแล้วก็มีการขายของตรงนี้ เราถึงจะสามารถซื้อได้นะครับ Battle Shop เนี่ยสำคัญนะครับเหรียญ Battle Shop Battle Shop เนี่ยก็คือเป็นเหรียญสกุลเงินที่เราสามารถนะครับ เก็บสะสมแล้วก็นำมาแลกนะเห็นไหมอุปกรณ์นะครับสี่ดาวนะ อุปกรณ์สี่ดาวนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสร้อยอ่ะสร้อยเนี่ยสร้อยเป็นหกดาวเลยครับ แต่เก็บเก็บนานหน่อยนะครับ เก็บนานหน่อยนะ ตรงนี้นะครับค่อนข้างคุ้มนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราได้เราได้ทุกวันอยู่แล้วที่เราไปเผาผ่าน stamina นะครับ ที่ลง chapter ต่างๆอ่ะแต่ละด่านมันจะ drop ตรงนี้มานะครับผงนี่แหละ ผงเนี่ยทุกคนได้เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ประจำซึ่งถามว่าเราจะมาแลกอะไรนะครับ เราจะเอามาลุ้นฮีโร่สี่ดาวขึ้นไปก็ได้นะครับ เผื่อแบบว่าตัวแดงออกนะ ผมเคยได้อยู่นะ เออ แล้วแต่นะครับตรงนี้นะ หรือจะเอาคัมภีร์ อี พี นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตัวใหม่นะครับ เพื่อให้มันไวกว่าชาวบ้านก็ได้ตรงนี้นะครับผมแล้วแต่เรานะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโกโก้เนี่ย เกมนี้มันไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมเหลือเหลือตั้งเยอะเลย มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยแลก stamina ก็ได้ครับ แปดสิบ เนี่ย ดูดิ ได้ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ คุ้มค่านะ ถ้าเราจะหา Essence เนี่ยเราเอามาแลกตรงนี้ดีกว่า ถ้าเราอยากจะตีบวกหรือเสริมพลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงใช่ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับดวงนะตรงนี้นะ อันนี้ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับผม แต่สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยหลักๆเลยก็คือเพิ่มขีดจำกัดเนี่ยครับ ให้ทำให้มันเป็นหกดาวนะครับทำให้เป็นหกดาวนะครับผม นี่ พอเราทำเป็นหกดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายทุกอย่างมันจะง่ายมากขึ้นนะครับตัวมันจะเก่งมากขึ้นต่อไปเนี่ยคือเรื่องอุปกรณ์นะครับหาอุปกรณ์เนี่ยใส่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะไปแลกกล่องมานะครับพอเราแลกกล่องเนี่ยเราจะสามารถนำมาอัพเลเวลนะครับอุปกรณ์ได้อ่ะอย่างเช่นเป็นสร้อยนะครับสร้อยทองเงี้ย มันสามารถอัพได้เห็นไหมครับเนี่ยพอมันมีแบบนี้เนี่ยมันจะได้ อี พี เยอะนะครับแล้วมันจะเวลมันจะสูงขึ้นนะครับเห็นไหมได้ damage เอ ที เค เนี่ยมาอีกตั้งห้านะครับสามารถอัพได้ก็อัพไปก่อนนะครับตรงนี้ผมอัพได้นะนี่เพิ่ม เอช พี นะครับให้แท้งเรายืนได้นานมากขึ้นกับ support นะ เม็ดม่วงเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมเราจะเอาไปอัพ skill นะครับซึ่ง skill เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับถ้าเราไม่อัพนี่ตัวเรามันมีตัวทอง ก็ไม่เก่งนะ ถ้า skill มันไม่ full นะครับ skill full ไม่ full ยังไงนะครับอ่ะเรามาดูนะอย่างเช่นนะครับตัวหลักนะตัวหลักเนี่ยเราทำให้ถึงเลเวลห้าไปก่อนนะครับเราทำให้ถึงเลเวลห้าไปก่อนนะอ่า ให้เกือบเกือบทุกตัวเลย damage นะ damage นะตัวไหนที่ยังไม่ถึงห้าเนี่ยให้เราอัพถึงห้าไปก่อนนะครับ นี่ อันนี้ support นะ support เนี่ย support เหลืออันนี้นะครับผมอ่ะเราอาจจะลง support ก็ได้ครับเพื่อให้ตัวเราเนี่ยมันยืนได้นานอย่างนี้ครับผมให้มันเป็นห้าก่อนตัวหลักนะครับเนี่ยตัวนี้ยังไม่ถึงนะครับเฟียสนะปุ๊บนี่พายุน้ำแข็งนะครับอันนี้ก็ถึงห้าเห็นไหมตัวเราเนี่ยก็จะเก่งนะครับหลักๆเนี่ยสำคัญนะเม็ดม่วงนะครับเม็ดม่วงนะ เพชรแดงซึ่งเพชรแดงเนี่ยถามว่าเราได้มาเยอะเนี่ยเราจะไปสุ่มอย่างเดียวใช่ไหมอย่านะครับอย่านะถ้าเราพอใจในทีมแล้วนะครับให้เรานะครับเอามาทำการแก้ไขนะครับ เพิ่ม damage โดยการเพิ่ม damage effect นะครับอ่ะให้เรากดเข้าไปแก้ไขทีมก็ได้นะครับพวกที่แบบว่าเป็นเอ่อเสริมด้วยโกนะครับอัพอัพเลยอัพยาวๆนะครับอ่ะผมจะเอา damage ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตันเลเวลไหนนะอ่ะ ยี่สิบใช่ไหมอ่ะมันถึงจะเป็นเพชรนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยให้เป็นยี่สิบไปก่อนนะครับพวกนี้เนี่ยสำคัญนะถ้าเราไม่อัพเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับ พี วี พี เนี่ยเราจะดูแบบด้อยค่าไปเลยนะครับตัวเราจะไม่เก่งเลยนะสำคัญนะครับทำต่อมาเนี่ยก็คือเพชรชมพูครับที่เราได้มาจากการไต่ด่านนั่นแหละนะครับรางวัลนะรางวัล achievement ต่างๆที่เราได้มานะครับอย่าเอาไปสุ่มตัวละครนะมันเปลืองนะครับสุ่มยากตัวละครนะครับเผื่อจะได้ตัวแดงแล้วก็ทำมามาทำการเสริมพลังเนี่ยยากนะครับยากพอสมควรนะก็แนะนำนะครับให้เราเนี่ยเอามาอัพเลยอ่ะอย่างเช่นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเนี่ยใช้ diamond นะครับเนี่ยเห็นไหม ใช้อย่างนี้เลยนะครับใช้อย่างนี้เลยเอาเฉพาะ เอ ที เค ก่อนก็ได้นะครับมันเปลืองนะเอาเฉพาะ เอ ที เค แล้วจากนั้นนะครับกดใช้เนี่ยเห็นไหม ซี พี เราเพิ่มขึ้นเยอะเลยแล้วแต่เราเนี่ยเราจะมาเปิดใช้ตรงไหนนะครับอย่าลืมว่ามากดใช้แบบนี้นะครับพอเราเปิดเสร็จนะกดใช้ผมจะใช้แบบโจมตีใช่ไหมอ่ะผมจะใช้แบบโจมตีอ่ะกดโจมตีนะเห็นไหมผมจะได้โจมตีนะครับเอฟเฟกต์อย่างนี้นะเป็นคุณสมบัติอัศวินนะครับนี่เรียบร้อยสบายนะครับผมตรงนี้เนี่ยเลือกเอาเลยนะครับอันนี้คือการไต่อันดับนะ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยห้าหมื่นเก้าพันนะโห ฮิวนะครับบวกเจ็ด เอาเรื่องว่ะหกดาวหมดนะ สูสีนะเนี่ยสูสีนะ ไม่แน่ไม่แน่มันขึ้นอยู่กับการทำของนั่นแหละแต่ว่า ซี พี ชาวบ้านเนี่ยมันเยอะกว่าเรา สี่พัน นะครับเราอาจจะแพ้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองเพื่อความมันนะครับคือฮิวเราเนี่ยยังแพ้ชาวบ้านอยู่นะครับชาวบ้านเนี่ยบวกบวกเยอะเกินนะครับผม เวลาฮิวอ่ะมันจะแพ้กันนะครับมันจะแพ้จำนวนเลือดนะ แทงเราก็หนาอยู่นะครับแทงเราอ่ะได้อยู่นะครับแล้วมันขึ้นอยู่กับตัว damage ด้วยนะครับ ถ้า เราทำ damage เรามาดีเนี่ยเห็นไหม ฮิวเราแตกแล้วนะครับเราแพ้นะเราแพ้ฮิวนะครับอ่ะก็ลุ้นว่าตัว damage ของเราเนี่ยจะแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าผม build damage มาค่อนข้างดีนะครับเห็นไหม damage เรามันแรงกว่านะครับนี่มาแล้ว damage เราสามแสนกว่าเลยนะนำนำกันเป็นแสนนะครับอ่ะขึ้นอยู่กับว่าใครจะ เด็ดกว่ากันนะครับตอนนี้ความแรงนะอ่ะโอเคเราก็ได้มานะครับอันนี้ก็ขึ้นอันดับไปนะ นี่ไต่อันดับนะครับซึ่งอันดับเนี่ย อันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะเขา reset ทุกวันนะครับอันดับเหรียญพวกนี้เนี่ยเขา reset ทุกวันนะก็แนะนำว่าให้ติดอันดับสูงที่สุดนะครับเราจะได้เพชรชมพูเนี่ยมาทำตัวนะครับมาทำทีมของเราได้ค่อนข้างเก่งนะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับในการทำตัวละครก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ